การฉีดฟิลเลอร์ไปวางบนกระดูกทำให้เราสามารถแก้ไขโครงหน้าได้ฟิลเลอร์ตัวเดียวกันเราสามารถฉีดให้หน้าดูอ้วนขึ้นหรือดูเล็กลงก็ การฉีดฟิลเลอร์ในปัจจุบันไม่เหมือนกับในอดีตที่เน้นเติมเต็มร่องลึกบนใบหน้าเช่นร่องแก้มปัจจุบันเราเน้นวัตถุประสงค์ก็คือเพื่อการยกกระชับนะครับแล้วก็ปรับโครงหน้าดังนั้นการฉีดฟิลเลอร์แบบเก่าที่ฉีดเข้าไปที่ใต้ผิวหรือไขมันชั้นตื้นถึงแม้จะเติมเต็มร่องต่างๆได้แต่ว่ามันอาจจะทำให้ใบหน้าดูอ้วนขึ้นนะครับหรือว่าเกิดการหย่อนคล้อยลงมาได้ต่างจากเทคนิคใหม่เราสามารถฉีดฟิลเลอร์เพื่อทำให้ใบหน้าดูเล็กลงแล้วก็ช่วยยกกระชับแก้มได้นอกจากนี้นะครับการฉีดฟิลเลอร์ไปวางบนกระดูกทำให้เราสามารถแก้ไขโครงหน้าได้นะครับเช่นทำให้ดูสวยคมนะครับด้วยการฉีดเพิ่มบริเวณโหนกแก้มหรือแนวขากรรไกรหรือในทางตรงข้ามเราฉีดโหนกแก้มนะครับทำให้ใบหน้าดูเล็กลงก็ได้เห็นไหมครับว่าเป็นเรื่องที่น่าแปลกฟิลเลอร์ตัวเดียวกันเราสามารถฉีดให้หน้าดูอ้วนขึ้นหรือดูเล็กลงก็ได้ด้วยเทคนิคการฉีดชั้นสูงของแพทย์ที่มีประสบการณ์ครับ